แม็กทำไมนะครับ
ปวดท้อง
แม็กปวดท้องเหรอ
แม่ปวดท้อง
เดี๋ยวมีพาไปหาหมอนะ
หาหมอ
ตะกี้อยู่ดีก็มาบอกว่าคุณแม่ครับแม็กปวดท้อง
ปวดท้องคุณแม่แม่ปวดท้องอ่ะ
อะไรนะครับ
เออปวด ปวดท้อง
ปวดมากไหม
ปวดมาก หาหมอ แม่ก็ปวดท้อง
เดี๋ยวรอลุงกลับมาจากไปรับเจสสิก้าเดี๋ยวพาไปหาหมอนะ
หมอ
โอเคไหม
ก็ เก็บ
เอาทิชชู่ไหม
โอ้ ปวดท้อง ปวดท้องเลย ปวดปวดตัวปวดท้อง
ไม่กดไม่กด
แม่โอไปไหนอ่ะ แม่โอไปไหนอ่ะ ลุงไปไหน ลุงไปไหน ลุงไปไหนลุงไปไหน